สวัสดีครับผมชายอัควัฒน์นะครับ ก็ผมเองนะครับจบจากวิศวะจบจากคณะวิศวะนะครับจากพระจอมเกล้าพระนครเหนือมานะครับ ก็ก่อนที่เราจะเข้าสู่ธุรกิจนี้นะครับผมเองก็เคยทำงานประจำมานะครับระยะเวลาถึงสิบปี ระหว่างที่เราทำงานครับเราก็มุ่งมั่นตั้งใจครับเราคิดว่าเราน่าจะมีอนาคตที่ดีนะครับเจ้านายก็รักนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เราเห็นนะครับและก็ทำให้เราเข้าใจครับว่าการที่เราทำงานประจำนะครับไม่มีอะไรเพิ่มขึ้นนะครับนอกจากนะครับหนี้สินที่เพิ่มขึ้นกับอายุที่เพิ่มขึ้นนะครับ มันทำให้ผมนะครับลองมาทบทวนชีวิตนะครับว่าเฮ้ยแล้วสิ่งที่เราทำไปทุกวันนี้เราทำไปเพื่ออะไรนะครับคำตอบของมันก็คือ หนึ่งนะครับเราทำเพื่อให้เรามีค่าใช้จ่ายนะครับในการที่จะดูแลตัวเองนะครับสองนะครับเราทำเพื่อให้เรารู้สึกว่าเรามีงานทำนะครับสามครับ เราทำให้มันทำให้เราดำเนินชีวิตอยู่ไปในสังคมไปได้เรื่อยๆวันต่อวันวันต่อวันเดือนต่อเดือนนะครับ มันเลยทำให้ผมรู้ว่าถ้าเราต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้นนะครับเพื่อนๆลองตั้งโจทย์อย่างนี้ครับว่า ถ้า วันนี้ครับ ยังเหมือนกับเมื่อวานนี้ครับ นะครับถ้าวันนี้ยังเหมือนเมื่อวานนี้แสดงว่าพรุ่งนี้ไม่แตกต่างจากวันนี้ครับ ถ้าเดือนที่แล้วครับเดือนที่แล้วของเพื่อนๆครับยังเหมือนกับเดือนนี้นะครับแสดงว่าเดือนต่อไปก็เหมือนกันครับ และแน่นอนที่สุดครับถ้าปีนี้ของเพื่อนๆนะครับยังเหมือนกับเมื่อปีที่แล้วนะครับคำตอบก็คือปีถัดไปของเพื่อนก็คือเหมือนกันเพราะฉะนั้นอนาคตจะดีหรือไม่ดีให้เราดูที่ปีปีนี้ให้ดูที่ปีนี้เป็นจุดเริ่มต้นนะครับถ้าเกิดเราต้องการให้ปีหน้านะครับมีชีวิตที่ดีนะครับเราต้องเริ่มเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ปีนี้ ผมเข้าใจ ในโจทย์นี้ครับผมก็เลยเริ่มต้นมองหาครับว่าผมนะครับจะทำยังไงให้ชีวิตของผมดีขึ้นนะครับ มีเพื่อนนะครับชวนผมมาที่ ที่บ้านฟ้าใสครับให้มาดูโครงการที่ชื่อว่า ที โฟร์ Model นะครับผมเองที่แรกก็ปฏิเสธอยู่หลายครั้งนะครับเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราก็เป็นคนที่ มีค่อนข้างจะมีอะไรทำที่ค่อนข้างเยอะแยะครับไม่ค่อยจะมีเวลาเท่าไหร่ ก็ปฏิเสธเขาอยู่ประมาณสามเดือนครับแต่ด้วยความอยากรู้ครับว่า ที โฟร์ Model คืออะไรครับก็เลยได้เข้าเลยได้เข้ามาศึกษาครับ มาที่บ้านฟ้าใสนะครับแล้วก็ นะครับสิ่งที่ผมค้นพบนะครับผมพบว่าระบบ ที โฟร์ Model นะครับสามารถนะครับช่วยให้เราครับมีรายได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับถ้าเกิดคุณยังทำงานประจำนะครับ มันสามารถทำให้เรามีรายได้อีกหนึ่งช่องทาง ที่ไม่กระทบกับงานประจำเลยนะครับกับสองนะครับเราสามารถทำนะครับระบบ ที โฟร์ Model นะครับให้เป็นธุรกิจประจำตัวเองหรือประจำครอบครัวได้เลยนะครับสิ่งที่ผมพบสิ่งที่ผมค้นพบนะครับและผมก็ ไม่คิดอะไรมากครับผมก็ตัดสินใจนะครับ ลุยกับธุรกิจลุยกับ ที โฟร์ Model ครับมันส่งผลให้ผมนะครับในเดือนแรกครับผมมีรายได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับผ่านไปเดือนที่เจ็ดครับผมมีรายได้ที่ หนึ่งแสน บาทและผ่านไปเดือนที่สิบเจ็ดครับผมมีรายได้มากกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท เยอะไหมครับเพื่อนๆ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท นะครับภายใน สิบเจ็ด เดือนครับผมเลยมองต่อว่าถ้าเกิดมันเป็นโปรเจกต์หนึ่งโปรเจกต์ละครับเพื่อนๆถ้า สองถึงสาม ปี เพื่อนทำโปรเจกต์ ที โฟร์ Model ด้วยด้วยกันกับผมแล้วเดือนที่ปีที่สามครับเพื่อนๆมีรายได้มากกว่า ห้าแสน บาทต่อเดือนเพื่อนๆคิดว่าน่าจะโอเคไหมครับ นะครับก็ไม่ต้องตอบผมนะครับคำตอบอยู่ในใจของเพื่อนๆเองแล้วนะครับ สำหรับผมนะครับณตอนนี้ครับผมนะครับไม่ได้ทำงานประจำนะครับผมทำ ที โฟร์ Model เต็มตัวเต็มเวลาครับแล้วก็พร้อมที่จะทำ Go Inter ที่ต่างประเทศด้วยนะครับ แล้วเพื่อนๆเองล่ะครับคิดยังไงกับ ที โฟร์ Model ถ้าอยากรู้ว่า ที โฟร์ Model จะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตเพื่อนๆได้ยังไงนะครับลองเข้ามาศึกษาดูครับกับที่นี่ครับ ที โฟร์ Model ขอบคุณครับ